สิ่งที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้นั้นคุณผู้ฟังอย่าเชื่อนะฮะ ให้ฟังหูไว้หูแล้วก็ใช้วิจารณญาณทุกครั้งในการรับฟังเรื่องราวประเภทนี้ฮะ ข้อสำคัญ อยากให้ฟังเป็นนิยายครับ เขาบอกงี้ฮะว่า พี่เรียวคะ เรื่องของน้องเนี่ยบอกเลยว่าน้องหลอนหลอนมากๆค่ะนะฮะ คือมันเป็นช่วงทางโค้งอะไรฮะน้องต้องเท้านิดนึงอ๋อ ทางเข้าบ้านน้องบอกอย่างนี้ครับคือมันเป็นช่วงทางโค้งก่อนเลี้ยวเข้าบ้านค่ะนะฮะแต่ทางเข้าบ้านน้องนั้นมันจะเป็นทางลาดชันลงไปอีกทีนะพี่ คือน้องเรียนมัธยมต้นอยู่ในตอนนั้น อ๋อเป็นเรื่องในอดีตนะฮะน้องบอกว่าน้องปุ๊กกี้ฮะบอกว่าน้องเรียนมัธยมต้นอยู่ในตอนนั้น ต้องบอกว่าโค้งตรงนี้ฮะ มีครูที่เพิ่งมาใหม่นะมีครูที่เพิ่งมาใหม่เนี่ยตายตรงโค้งเนี้ย3คนแล้วค่ะ เรียกว่า นี่ยังไม่นับรวมพ่อค้าจรนะที่รถคว่ำอีกนะคะพี่เลียว ปุ๊กกี้ยังเล่าต่อฮะว่า เพราะด้วยความเป็นทางโค้งและก็เลี้ยวลงทันที ใครที่ไม่ใช่คนในหมู่บ้าน ถ้าไม่ระวังเป็นต้องประสบอุบัติเหตุอยู่เสมอ ขนาดพ่อหลวงทำป้ายไว้พี่เลียวนะฮะขนาดพ่อหลวงทำป้ายไว้เนี่ยไม่รู้กี่ครั้งนะพ่อหลวงของชาวเหนือก็คือผู้ใหญ่บ้านนะฮะหรือว่ากำนันนะครับ ขนาดพ่อหลวงนั้นทำป้ายไว้ไม่รู้กี่ครั้งเป็นอันต้องพังทุกครั้งไปค่ะ นะฮะ อย่าง โอเคบอกว่าอย่างรถเก๋งนะมีรถเก๋งมาเสย นะฮะ คือ อะไรน้องว่า มีรถเก๋งมาเสยแบบนี้แต่โชคดีนะคะที่คนไม่เป็นไร นะฮะ จากการบอกเล่าของคนที่เขาขับรถเก๋งเขาบอกว่า ขับมาตามปกตินี่แหละ แต่พอมาถึงทางโค้งตรงนี้ แกเห็นว่า มีผู้หญิงฮะคุณผู้ฟังครับ มีผู้หญิงเดินตัดหน้ารถ แกก็เลยหักหลบ พอถามรูปร่าง เขาก็บอกว่าไม่ทันสังเกตขนาดแกเอาภาพกล้องหน้ารถมาดู ก็เห็นแค่หักหลบแบบเปล่าๆเลยค่ะ อันนี้ตอนนี้หรือเปล่าหรือว่าตอนที่น้องเรียนมัธยมงงฮะ นะฮะ อ่ะไม่เป็นไร นะตอนที่ปุ๊กกี้เขาเจอเองเนี่ยเขาบอกว่าตอนที่เขาไปทำบุญนะฮะตอนน้องไปทำบุญบ้านอาค่ะนะฮะแล้วคราวนี้ บ้านอาเนี่ยอยู่นอกหมู่บ้าน แต่เดินกันไปได้ก็เลยเดินไปนะฮะโดยที่มีน้องชายอีก2คนนั้นนะฮะก็เดินไปด้วยเดินไปช่วยงานตั้งแต่เช้านะฮะเดินซื้อของนี่นู่นนั่นจนกระทั่งเสร็จงานก็ค่ำๆนะฮะปุ๊กกี้บอกว่าหนูก็เลยน้องก็เลยเดินกับน้องชายกลับเช่นกันนะเหมือนเดิม เดินกันไปเนี่ยก็คุยกันไปฮะ พอเดินผ่านถึงทางโค้งนะฮะพอเดินถึงทางโค้งปุ๊กกี้ก็บอกว่า ก็มีเสียง มันก็มีเสียงเรียกปุ๊กกี้ ชัดเจนมากเลยค่ะพี่เลียว คือเสียงที่เรียกปุ๊กกี้เนี่ยมันชัดขนาดที่น้องๆเนี่ย นะฮะกับหนูนะก็คือ ตัวปุ๊กกี้เองกับน้องๆเนี่ยอ่ะก็หันไปดู นะ นึกว่าเพื่อนมาเรียกแต่พอหันไปปุ๊บอ้าวก็ไม่มีใครนะฮะพอเดินไปอีกก็มีเสียงเรียกอีกปุ๊กกี้ ตามมาด้วยเสียงหัวเราะนะฮะ ตามมาด้วยเสียงหัวเราะเย็นๆนะฮะแล้วก็บอกเป็นคำเลยฮะอันนี้พูดออกมาตะโกนมาเป็นคำจำครูไม่ได้เหรอนะฮะจำครูไม่ได้เหรออย่าลืมส่งงานนะ โอ้โหถ้าพูดบทขนาดนี้เป็นพี่ก็วิ่งฮะ ปุ๊กกี้บอกว่าน้องจำได้เลยค่ะพี่ว่า เสียงเนี้ยที่พูดเนี่ยเป็นเสียงของครูนี ครูนีซึ่ง แกขี่รถตกโค้งนะฮะ ครูนีเป็นครูที่ขี่รถตกทางโค้งตรงนี้แล้วตัวนั้นถลายฮะ ตัวนั้นถลำไปโดน ตอ นะฮะตอไม้คือตอต้นไผ่เนี่ยที่ชาวบ้านเขาตัดไว้โอ้โห นะที่ชาวบ้านเขาตัดไว้เสียบ ตายคาที่เลยค่ะ น้องจำได้เลยพี่เลียว จึงรีบบอกน้องๆให้วิ่งเข้าบ้านทันทีฮะ นะฮะนี่ปุกกี้ก็เล่าให้ฟัง คราวนี้ น้องเขาก็บอกว่า คราวนี้ฮะ โค้งเนี่ยมันมีอยู่หลายศพ โค้งเนี้ยมันหลายศพแล้วนะคะพี่จนกระทั่งพ่อหลวงเนี่ยเห็นว่าควรจะทำบุญได้แล้วล่ะนะฮะก็เลยนิมนต์พระมาสวด ซึ่งตอนนั้นน่ะเป็นช่วงสงกรานต์พอดีค่ะนะฮะ ตอนที่ทำพิธีนะพี่เรียว อยากจะบอกว่า มันมีเสียงร้องไห้ ร้องไห้แบบเสียอกเสียใจสะอึกสะอื้น ก้องมาตลอดทั้งที่คนในหมู่บ้านเนี่ยนั่งก้มหน้ากันหมด นะฮะแล้วจากนั้นก็มีเสียงร้องแบบวู้ วู้ ดังก้องป่าเลยฮะ นะฮะร้องดังก้องป่าเลยทีเดียว หมาก็หอนกันยกใหญ่เลยค่ะ ชาวบ้านนั่งเรียกว่านั่งกันขนหัวลุกเป็นแถว นะฮะ แล้วจากนั้นลุงหนานแกก็บอก นะฮะในขณะที่มันมีเหตุการณ์อะไรพวกนี้เกิดขึ้นลุงหนานแกก็เลยบอกว่า นี่คือการสวดนะสวดส่งให้วิญญาณไปสู่สุคติ นะฮะ หรือว่าสวดถอนหรือเปล่านะฮะหลังจากพิธีจบลง นะฮะต้องบอกก่อนว่าหลังจากพิธีจบลงนะพี่เลียวจะบอกว่า ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยค่ะ ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยนะคะพี่เพราะยังคงมีรถล้มรถชนกันตลอด นี่ นะฮะแม้กระทั่งบางครั้ง ไม่พ้นนะฮะ แม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงก็คือวัว นะฝูงวัวฝูงควาย นะก็โดนรถชน ยังมีคนตายอยู่เรื่อยๆโอ้โห นะฮะน้องก็บอกว่าเรื่องก็มีเท่านี้ นี่คือเรื่องราวที่ปุ๊กกี้ส่งมา และต้องบอกก่อนว่าโอ้โหสยองอ่ะ อันนึงเนี่ยที่ผม อยากจะท้วงติงมากเลยคือมันเป็นวิถีชาวบ้านนะผมเข้าใจ แต่ นิดนึงเหอะไอ้เรื่องของการตัดต้นไผ่ น้องจะสังเกตนะฮะ เวลาชาวบ้านเขาตัดแบบเขาตัดทิ้งอ่ะเขาตัดเป็นหลาวเลยนะ คือตอมันขึ้นมาเนี่ยฮะ แล้วคุณผมเคยเห็นกับตา เพราะว่าเพื่อนเนี่ย ประสบตรงนี้ฮะ แต่อันนั้นมันคือกระโดดน้ำแล้วมันพุ่งเหลา แล้วไอ้ตอที่เขาวางเป็นหลักเอาไว้สำหรับ ยึดผักที่มันมาตามลำน้ำเนี่ย คือตอเนี่ยมันอยู่ข้างล่างแล้วมองไม่เห็นกระโดดไปเสียบพุง มันอะไรโอ้โหน่ากลัวมาก แต่ไอ้ตรงเนี้ยที่มันตัดกันนะฮะที่เขาตัดกันเนี่ยเป็นกอไผ่ ตัดเสี้ยมเสร็จปุ๊บเนี่ยควรจะตีให้มันทื่อนิดนึงฮะเพราะหลายครั้งหลายคราที่มีคนพลาด โอ้โหแล้วนี่กรณีครูพลาดไปแล้วก็ตัวถลำไปอยู่กอไผ่โดนเสียบไปอีก หลาวดีๆนี่เองฮะ นะเพราะฉะนั้น ควรระมัดระวังนิดนึงนะฮะส่วนในเรื่องของทางโค้ง ควรจะทำสัญลักษณ์ถ้าสมมติมันเกิด คือมันเกิดอุบัติเหตุจริงๆ ผมว่าทางอบต.นะหรือว่าเทศบาลแต่ละที่เนี่ยเขามีงบ ขอเลยฮะ โอ้โหตรงนี้มันไม่ชัดขอไฟเหอะเพราะไม่งั้นนะเดี๋ยวจะมีคนตายคนเจ็บกันอีกเยอะ เขาก็จะเอาตามสถิติมาถ้ามันมีสถิติในเรื่องของการเฉี่ยวชน นะฮะหรือว่าอะไรก็ตามในที่มันเฮ้ยเห็นควรว่าควรจะอนุมัติเพราะมันเป็นที่เรียกว่าวิสัยทัศน์ไม่ดีนะการ ทุกอย่างมันบางวิสัยทัศน์ เขาก็จะทำให้ นะครับ คือร้องขอได้ฮะในเรื่องราวแบบนี้ นะเขามีงบฮะเขามีงบอยู่ เอาล่ะ อันนี้ก็บอกไว้ก่อน นะครับ แต่มันไม่จบหรอกครับ เพราะว่าถ้าโค้งสร้างไม่รับถนน นะ โค้งทางโค้งเนี่ยถ้าสร้างมันไม่รับรถเนี่ย ยังไงก็มีฮะ นั่นแหละ จะทำยังไงก็มีถ้ายังประมาทอยู่เพราะฉะนั้นก็ นะถ้าพูดถึง ทางโลกนะ ต้องระมัดระวัง ทำเครื่องหมายให้ชัดเจนติดไฟอะไรให้เรียบร้อยแต่ถ้าทางธรรมเขาเรียกว่าให้ระวัง ตัวตายตัวแทนครับ คือ คนที่ตายก็ตายไป นะฮะก็เป็นผีอยู่ตรงนั้นแต่คนที่มาซ้ำอีกทีนึงแล้วก็ซ้ำกันอยู่เรื่อยๆไอ้คนที่ตายรอบแรกก็ไปแล้ว มีคนมาอยู่แล้ว นะเขาเรียกตัวตายตัวแทนแต่นี่ฟังหูไว้หูนะผมแค่พูดเฉยๆนะครับ